สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีเจ้ากูคน มาพบกับสาวเหนือแหมแล้ววันนี้ มาเจ้า มาจกข้าวเหนียวกันเจ้า มาจกข้าวเหนียวกับน้องขวัญค่ะ ลำเด้อ น้ำพริกอ่อง น้ำพริกอ่องเจ้า วันนี้ขออนุญาตใช้มือนะคะ อืม พี่ๆคนไหนเคยทานอาหารเหนือกันหรือยังคะ หรือว่ายังไม่เคยเนาะ น้ำพริกอ่องนะทำง่ายนะคะ วันนี้น้องขวัญไม่ได้โขลกน้ำพริกเองนะ น้องขวัญใช้น้ำพริกสำเร็จรูปค่ะ ตาโลโบนะคะ เครื่องแกงสำเร็จรูปการทำน้ำพริกอ่องนะคะ เครื่องแกงน้ำพริกอ่องสำเร็จรูปตาโลโบเลยค่ะ สะดวกสบายต่อแม่บ้านนะคะ หรือว่าใครที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนเนาะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ วัตถุดิบมันไม่ครบและมันไม่สดเนาะ ตัวนี้ช่วยได้นะคะ ในการทำอาหารเขามีหลายอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นต้มยำทำแกงผัดทอดอะไรนะคะ มีหมดนะคะ แกงมัสมั่น แกงเขียวหวาน แล้วก็แกงเผ็ดอะไรต่างๆเยอะแยะเลยค่ะ ลองเข้าไปดูกันนะคะ โรโบค่ะ สะดวกสบายเนาะอือหือ แคบหมู นึกว่าอยู่เมืองไทยนะเนี่ย อืม กรอบมาก อืม กระเจี๊ยบเขียว กินข้าวเหนียวต้องปั้น ปั้นแบบนี้ ปั้นคำใหญ่ๆ กุ้ยคำใหญ่ๆ แบบนี้ค่ะ สะใจ อืม มะเขือ กินน้ำพริกต้องกินคำใหญ่ๆ ต้องมีผัก กินคู่กับน้ำพริกเยอะๆ อร่อย อีกะเหมาะขนาด กินน้ำพริกต้องมีผักเยอะๆ จึงจะอร่อยเนาะ กะหล่ำลวก อืม คิดถึงอาหารฝีมือแม่เนาะ มาอยู่ต่างบ้านต่างแดน สะระแหน่ น้องขวัญโชคดีนะคะที่ว่าอยู่ในเมืองปารีสเนาะไม่ได้อยู่นอกเมือง อาหารการกินที่นี่นะคะ ในเมืองปารีสมีขายเยอะมาก ไม่ต้องกลัวว่าจะอดนะคะ ถ้าเราไปร้านจีนเนาะโซนเขาเรียกว่าโซนเอเชียนะคะไชน่าทาวน์มีทุกอย่างสากกะเบือยันเรือรบ สากกะเบือยันเรือรบมีทุกอย่างเลยค่ะ มีของสดผักสดอะไรที่ว่าหายากๆสเลียมหน่อไม้สดอะไรเงี้ยมีนะคะ มีขายหมด ร้านอินเดียก็มีร้านจีน ร้านเวียดนาม ร้านเกาหลีญี่ปุ่นโอ้ยมีหมดเลยค่ะ หากินง่ายมากที่ในเมืองปารีสนะคะ ถ้าอยู่นอกเมืองเนาะหากินลำบาก แต่ว่านอกเมืองอ่ะ นอกเมืองอ่ะดีอย่างนะคะ เราได้ชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงามเนาะแล้วก็อากาศบริสุทธิ์นะคะ แต่ในเมืองอ่ะ อืมมลภาวะมลพิษเยอะมากรถราอะไรก็เยอะค่ะ บางทีก็อิจฉาคนอยู่นอกเมืองนะคะ แต่ว่าการกินอะไรเนี่ย การอยู่อาศัยการไปนั่นไปนี่มันลำบากมากเลยค่ะ อืม ไส้ย่าง อื้อหือ ฉ่ำมาก อืม กรอบไปถึงเมืองไทยเลย พี่ๆสามารถทำน้ำพริกอ่องตามน้องขวัญได้นะคะ น้องขวัญมีวิธีการทำเนาะ แต่ว่าวิธีการทำแบบง่ายๆ รวดรัดและเร็วนะคะ ลองเข้าไปดูกันเนาะ อืม ฉ่ำมาก น้ำพริกอ่องนะคะ รสชาติเขาจะออกแบบว่า เค็มนิดหน่อยแล้วก็หวาน ไม่เผ็ดมากนะคะ รสชาติ รสชาติกลางๆค่ะ ไม่เผ็ดมาก จะออกเค็มนิดหน่อย หวานนิดหน่อย แล้วก็เผ็ดนิดหน่อยค่ะ ไม่ได้เผ็ดมากแล้วก็ไม่ได้หวานมากนะคะ แต่ว่าถ้าพี่ๆคนไหนจะทำก็ปรุงตามใจชอบเลยค่ะ ตามใจคนกินเนาะ ใส่ไข่ลงไปด้วยหรือว่าจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่น้องขวัญใส่ไข่ น้องขวัญใส่ไข่ลงไปฟองหนึ่ง อืม กินกระเจี๊ยบเขียวกับ น้ำพริกอร่อย เข้ากันได้ดีมาก โอเคค่ะ วันนี้ยังไงน้องขวัญก็ต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะคะ เดี๋ยวน้องขวัญจะไป อืม จัดการให้หมดเลย จะกินให้ราบให้เรียบ เออ ไม่ใช่ <laughs> ยังไงวันนี้น้องขวัญก็ต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดถูกใจให้น้องขวัญ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้น้องขวัญด้วยนะคะ ยังไงวันนี้น้องขวัญก็ต้องขอตัวลาพี่ๆกันไปก่อน สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องขวัญด้วยนะคะ เป็นกำลังใจ ให้น้องขวัญด้วยนะ